ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละ อ๋อตอนแรกที่ฉัน
พอปะเนี่ยตังค์พี่อ่ะ
เอามา5 บาท
<laughs>
5 8โอ้ไปตากแดดแล้วหน้าดำ
พี่หนุ่มมันเท่าไหร่
9 เอามาบาทดิ
พอไหม
เอามา
แล้วให้มันคนละเท่าไหร่
โอ้ยนี่1 2 4 6พอดีแล้วอ่ะ อันเนี้ยไปซื้อไอติมคนละไม้ไป10 บาทไป
ผลไม้
พอไหม
ไป
ผลไม้กูผลไม้ไว้ รอด้วยยายไปเดี๋ยว
แบ่งกันให้ลงตัวนะ
แบ่งกันให้ลงตัวนะซื้อยังไงก็ได้30 บาทซื้อไอติมมา20 ไม้เอามาแจกเด็กทั้งหมู่บ้านเลยโอเคป่ะ